สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบท75นะครับพูดถึงการพิพากษาของพระเจ้าจะสังเกตในตอนนี้อาซาบก็เป็นคนประพันธ์ขึ้นมา ในบทที่74เนี่ยนะครับอาซาบก็ประพันธ์บอกว่าทำไมพระเจ้าไม่ช่วยอิสราเอลแต่พอมา75น่าจะกลัวจะคิดได้แล้วครับในบท75ก็เป็นเหมือนคำตอบของบท74ครับว่าที่ พวกเขาไม่ได้สำนึกในความผิดพลาดเมินความเข้าใจของผู้เผยชนะมีเพียงความรู้เรื่องของพระเจ้าแต่ขาดประสบการณ์มุ่งอธิษฐานขอเท่านั้นพระคัมภีร์ในข้อ1ข้อ2ได้กล่าวว่าข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอโมทนาพระนามของพระองค์อยู่ใกล้ เขาเล่าถึงราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ถึงเวลาซึ่งเราได้กำหนดไว้เราจะพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรม จากพระคัมภีร์ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าพระเจ้าทรงกำหนดเวลาตีสอนในข้อ2บอกว่าถึงเวลาที่เราได้กำหนดไว้เราพิพากษาด้วยความเที่ยงธรรมพระเจ้ากำหนดเวลาไว้อย่างที่กล่าวแล้วนะครับ70ปี ในบทที่74พวกเขาไม่เข้าใจแต่บท75เขาเข้าใจแล้วว่าพระเจ้ากำหนดไว้70ปี อันที่2ทรงควบคุมโลกด้วยพระหัตถ์ในข้อที่3บอกว่าเมื่อแผ่นดินโลกโคลงเคลงพร้อมทั้งบรรดาชาวแผ่นดินโลกนั้นผู้ที่รักษาเสาหานของมันคือเราเอง พระเจ้าเป็นผู้ทรงควบคุมทั้งหมด ทุกอย่างอยู่ในเวลาของพระเจ้าอิสราเอลทำผิดพระเจ้าลงโทษ บาบิโลนทำผิดพระเจ้าลงโทษพระเจ้าเป็นผู้ทรงควบคุมทุกอย่างเพราะพระเจ้าเป็นผู้พิพากษา อันที่3การพิพากษาของพระเจ้าจะเกิดกับคนหยิ่งจองหองเมื่อไรก็ตามที่อิสราเอลหยิ่งจองหองพระเจ้าก็พิพากษาเขาเมื่อไรก็ตามที่บาบิโลนหยิ่งจองหองพระเจ้าก็พิพากษาเขาในข้อ4ได้กล่าวว่าเราพูดกับคนโอ้อวดว่าอย่าโอ้อวดแก่คนอธรรมว่าอย่ายกหัวของเจ้าขึ้นอย่ายกหัวของเจ้าขึ้นให้สูงหรือพูดจาอย่างยโสแต่พระเจ้าผู้ทรงกระทำการพิพากษาทรงให้คนหนึ่งลงและยกคนหนึ่งขึ้นเมื่อไรก็ตามที่อิสราเอลทำผิดพลาดกับพระเจ้าพระองค์ก็จัดการกับเขาเมื่อเขาหยิ่งยโส คงจำได้ว่าพระเจ้าให้บาบิโลนมาตีสอนพวกเขาแต่ขณะเดียวกันเมื่อบาบิโลนหยิ่งยโสพระเจ้าก็ให้ มีเดียเปอร์เซียมาจัดการพวกเขาดังนั้นเองขอหนุนน้ำใจเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยิ่งยโสเราต้องระวังพระเจ้าจัดการกับเราเพราะนั่นคือการพิพากษาของพระเจ้า อันที่4ครับการพิพากษาของพระเจ้านั้นคือพระเจ้าทรง นอกจากจะจัดการแล้วพระองค์ทรง ตัดกำลังนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่า เพราะในพระหัตถ์ของพระเจ้ามีจอกลูกหนึ่ง มีเหล้าองุ่นเป็นฟองผสมไว้ดี พระองค์ทรงเท ของดื่มจากจอกนั้นคนอธรรมแห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะต้องดื่มหมดทั้งตะกอน ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคนที่เป็นผู้พิพากษาก็จะมีอำนาจในการที่จะให้ คนที่ถูกพิพากษาเนี่ยนะครับ ดื่มจากถ้วยแห่งความพิโรธแบบนั้นเป็นการดื่มยาอาจจะเป็นยาพิษก็ได้แต่มันเป็นคำตัดสินลงไปแล้วเขาต้องดื่มสิ่งนั้น และเราจะเห็นว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงผสม สิ่งนี้เรียบร้อยแล้ว และพระองค์จะให้คนที่ยโสดื่มสิ่งนี้ดังนั้นเองเนี่ยนะครับพระคัมภีร์ในข้อ10บอกว่าเราจะตัดศักย์ของคนอธรรมออกเราจะตัดศักย์ของคนชอบแต่ศักย์ของคนชอบธรรมนั้นจะเชิดชูขึ้นซึ่งหมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเป็นคนที่หยิ่งยโสพระเจ้าก็จะตัดกำลังเราออกไปจะยกให้อีกคนหนึ่งซึ่งถ่อมตัวนั้นพระเจ้าจะอวยพรขึ้นซึ่งหลักการของพระเจ้าไม่ใช่มีแต่ข้อนี้ข้อเดียวนะครับมีมากมายในพระคัมภีร์ให้เราเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่คนหยิ่งยโสเราจะถูกการพิพากษาของพระเจ้าแต่เมื่อเราถ่อมใจลงพระเจ้าจะยกเราขึ้นจากขอสรุปในวันนี้นะครับว่าการพิพากษาของพระเจ้าพระองค์ทรงกำหนดเวลาของพระองค์ไว้แล้วพระองค์ทรงควบคุมทุกอย่างไว้โดยพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์เกลียดชังคนหยิ่งจองหองและพระองค์ทรงทำลายกำลังของคนอธรรมใจพรครับ